เพชรมิตซูหัวสะพานมอบข้อเสนอดีๆรับปีใหม่
สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam นะคะ
ตลอดเดือนมกราคมนี้รับแคมเปญแรงขอบคุณลูกค้าประจำปี
ตอนนี้ร้าน PK Beauty Shop นะคะเปิดทุกวันเปิดที่
ทั้งมิตซูบิชิมิรา
หนองแกนะคะก็
มิตซูบิชิแอททรามิตซูบิชิไททัน
แวะไปชมกันได้นะคะ แล้วก็
แลนเซอร์ EX ปาเจโร่สปอร์ตโฉมใหม่ล่าสุดปี
รับสมัครสมาชิกขายครีมเซรั่มโสม แล้วก็
2014 และปี 2013 ราคาพิเศษจำนวนจำกัด
สาหร่ายนะคะ ยกชุดนะคะในราคาพิเศษและขายได้กำไรดีแน่นอนนะคะคือ
หรือรับดอกเบี้ยต่ำสุด 0.99% หลากหลายรุ่น
ตอนนี้
ข้อเสนอแถมประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้างทุกรุ่น
ตัวแทนก็ เยอะมากพอสมควรนะคะ ก็
แถมตุ๊กตา brand ambassador
ไม่ต้องรักษายอดค่ะ แค่สั่ง
Hello Kitty
เปิดบิลนะคะ
เลือกชมรถใหม่คุณภาพเยี่ยมได้ที่โชว์รูมเพชรมิตซูหัวสะพาน
ก็แค่ 5 ชุดนะคะเปิดบิล 5 ชุด แล้วก็
ตรงข้ามแมคโครได้ทุกวัน
ซื้อสินค้าในร้านนะคะเป็นราคาสมาชิกได้เลยนะคะค่าสมัครแค่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ
และพบกับบูธของเรา ได้ที่ตลาดซินทรัลพลาซ่า ติดกับโซนร้านอาหาร
ไม่ต้องต่อด้วยนะคะ
และบิ๊กซีวันที่ 9 ถึง
ก็
15 ของทุกเดือนโซนห้องแอร์ติดต่อสอบถามโทร
สนใจก็ทักมานะคะเดี๋ยวสักครู่นะ
03
ต่อนะคะ ก็มี เครื่องสำอางด้วยนะคะ เครื่องสำอางนะคะ แบบ ใช้ดีมากนะคะ เก๋ก็ใช้นะคะ ก็มีทั้ง ลิป มีทั้งอายไลเนอร์ มีทั้งดินสอเขียนคิ้ว แล้วก็ปัดแก้มนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ให้แวะมาดูที่ร้านนะคะ ตอนนี้แบบเพื่อนๆที่อยากเข้ามาดูที่ร้านก็มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีของเป็นบางอย่างแล้ว ยังที่ยังไม่มาก็คือน่าจะเพียบพร้อมเดือนกุมภานะคะ เพราะว่าร้านเปิดเป็นพิธีก็ประมาณต้นเดือนกุมภาค่ะ ประมาณวันที่ 1 มาชมสินค้ากันได้นะคะ ลดแลกแจกแถมตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ ราคาลดจากราคาป้ายในร้านนะคะ ให้แวะมาดูนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย
ที่มันหนาวนี่